ลองคิดถึงดูสักครั้งถ้าพี่ยังไม่มีใคร
ฉันต้องช่วยหน่อยแล้ว ฉันคือ อูมิ นางฟ้าแห่งความรัก และฉันจะช่วยเรื่องความรักให้สมหวังเอง <laughs> พวกเธอนะ มีดวงที่จะได้เป็นคู่ชีวิตของกันและกันอยู่ตั้งแต่ชาติที่แล้ว ฉันรู้ฉันเห็น เพราะฉะนั้น ชาตินี้ เธอนะ ก็ต้องเป็นคู่ชีวิตของกันและกัน ไปตลอดทุกชาติไป <laughs> ก็ใช่นี่นะ ผมได้คิด <laughs> ใช่ไง ซึ่งฉันเป็นคนกำหนดเอง เพราะฉะนั้นฉันช่วยทุกคนสองคนเอง แต่ว่า อ่ะ นึกออกแล้ว อวตารลงไปเป็นมนุษย์ดีกว่า มาแล้วเฮ้ยเป็นมนุษย์ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย เดินดิน ไม่ต้องไปไหน ดีจัง โอเค นี่สินะบ้านของพลอย แต่เธอย้ายไปที่ปราสาทแวมไพร์แล้วนี่นา งั้น ฉันจะต้องเข้าไปคุยกับนายนั่นหน่อยแล้ว ไหนนะยายเกมอยู่ไหนนะอันไง ไปแล้ว เกม เกมจ๊ะ เออขอโทษนะครับ คุณผู้หญิง คุณรู้ชื่อผมได้ด้วยเหรอครับ อ๋อ เรื่องนั้นช่างมันเถอะจ้ะ คือว่า ฉันน่ะ มีอะไรอยากให้เธอช่วยนิดหน่อยนะจ๊ะ เอ่อ อะไรเหรอครับ คุณผู้หญิง คือว่า เธอน่ะ รู้จักปราสาทแวมไพร์หรือเปล่าจ๊ะ เออปราสาทแวมไพร์เหรอครับ ผมน่ะไม่เคยรู้จักเลยนะครับ เห็นว่าเป็นปราสาทต้องห้ามนี่ครับ อ๋อ เรื่องนั้นน่ะ ก็รู้อยู่ แต่เธอเป็นนักล่าแวมไพร์ไม่ใช่เหรอ ก็ก็จริงนะครับ คุณ คือว่า เรื่องฉันน่ะ ไม่ต้องยุ่งเถอะ แต่เรื่องนายน่ะสำคัญกว่า เออ นี่ เธอน่ะ รู้หรือเปล่า ว่าตอนนี้น่ะแวมไพร์น่ะ มาบุก เออเรื่องนั้นผมรู้ตั้งนานแล้วครับ คุณผู้หญิง จ้ะแล้วว่าแต่ยิงคุยกับผมตั้งนานคุณชื่ออะไรเหรอครับ อ๋อ ฉันชื่ออูมิค่ะ คุณอูมิเหรอครับ ชื่อญี่ปุ่นมากเลยนะครับ จ้ะ เรื่องนายช่างมาเถอะ แต่ตอนเนี้ยฉันน่ะอยากให้เธอต้องไปบุกที่ปราสาทแวมไพร์พร้อมกับพวกของเธอนะ เพื่อสังหารแวมไพร์ให้หมดทั้งสิ้น แต่ผมว่าเหลือไว้สักตนหนึ่งไม่ได้หรอครับ เอ๊ะ ทำไมล่ะ ถ้าเกิดว่าเหลือไว้เพียงตนเดียว มันก็สามารถออกลูกหลานมาแล้วก็ฆ่าพวกเราหมดเลยนะ คือคนนั้นคือ คือว่า คือ อ๋อ เธอคง จะแอบชอบแวมไพร์สินะ เออ คือ ไม่เป็นห่วง ฉันน่ะ เธออาจจะไม่อยากจะเชื่อ แต่ ก็ฟังเอาไว้ละกัน ฉันคือ นางฟ้าแห่งความรัก ฉันน่ะจะลงมาทำให้เธอสมหวังเอง เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดเธอต้องสมหวัง เธอน่ะ ไปอยู่ ที่คฤหาสน์ของเธอซะ เพื่อไปคุยกับคนในคฤหาสน์ว่าเธอจะไปบุก คฤหาสน์ของแวมไพร์อยู่นะ ก็เรื่องนี้ช่วยเธอไม่ได้แล้วแหละ อันนี้นะก็แล้วแต่ดวงเธอในการตัดสินใจนะ เพราะฉะนั้น ไว้เจอกันละกัน เดี๋ยวสิครับคุณ เดี๋ยว
อะไรของยายหล่อนคนนั้นน่ะ เฮ้ย บอกว่าเป็น นางฟ้าแห่งความรักงั้นเหรอ อืม ลงมาช่วยฉัน แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้อะนะว่าฉัน ชอบแวมไพร์จริงๆ เรื่องนี้ ฉันต้องไปบอกท่านแม่แล้ว คุณแม่ ต้องบอกแล้ว แม่ครับ แย่แล้วครับแม่
โวยวายอะไรเหรอจ๊ะ
อ๋อ แม่ คือว่าตอนนี้น่ะแวมไพร์น่ะ เขาจะมาบุกทั่วเมืองแล้วนะครับ เราต้อง ไปที่คฤหาสน์แวมไพร์เพื่อจัดการพวกมันให้หมด
นี่ เจ้ารู้เหรอ ว่าคฤหาสน์แวมไพร์น่ะไปทางไหน แม่ขนาดแม่ เรียนมาสักขนาดนี้แม่ก็ยังไม่รู้เลยว่าคฤหาสน์แวมไพร์น่ะอยู่ไหน
อ๋อแม่ไม่ต้องกลัวนะ ผมน่ะรู้ทาง
โอเค งั้นเดี๋ยวแม่จะเรียกพรรคพวกไปที่คฤหาสน์ของเรากันก่อนนะ โอเคไหม
โอเคครับแม่
สู้มันได้แน่นอนใช่ไหมทุกคน
ใช่แล้ว
ใช่แล้วใช่แล้ว
ใช่แล้วใช่แล้วใช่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 
ใช่แล้ว ได้เลยลูก
โอเคครับทุกคนพวกเรามาถึงแล้ว ไปเร็ว มาเร็วมาเร็ว เราต้องรีบ ไปแจ้งแจ้งท่านให้เร็วที่สุดเลยในท่านให้เร็วที่สุดเลยเข้าใจไหมครับ พวกเราเข้าใจแล้ว มาแล้วครับ ท่านขุน อ่า ดีมาก ทุกๆคนมากันพร้อมแล้วสินะ ใช่ครับ ท่านขุน โอเค ดีเลยล่ะ
ครับ คือว่าท่านขุนคะ เราพวกเราจะต้อง สู้กับพวกแวมไพร์จริงๆหรือคะ
จริงสิ พวกเจ้าต้องสู้กับแวมไพร์จริงๆ และเกม เธอบอกได้ไหมว่าคฤหาสน์แวมไพร์น่ะอยู่ที่ไหน รับทราบครับ ผมนำทางไปเอง โอเค ได้
เกม คือว่าทำไม ท่านขุนถึงมาเกาะบนหลังคาล่ะ อ๋อ คือว่าขอโทษนะครับ ท่านขุนคือที่เต็มมาครับ โอเค งั้นท่านขุนรอเกาะก่อนก็ได้ ใกล้ไม่เป็นไรหรอกครับ ท่านขุนใกล้ถึงแล้ว นั่นแหละครับด้านหน้า เออแล้วทำไมต้องเอารถพยาบาลมา ไม่เป็นไรหรอกครับท่านขุน หยุดก่อน เราว่าเราอย่าเพิ่งไปเลยดีกว่านะครับ อยู่ตรงนี้ก่อน
เกมนำเลยประกาศศึก คือว่า ไปก็ได้ครับ มาแล้วเข้าคฤหาสน์แวมไพร์นี่ใหญ่มากเลยนะครับ นั่นน่ะสิคะ ท่านขุนคฤหาสน์น่ะใหญ่มากเลยนะคะ แต่เราบุกมาแบบนี้เลยมันจะดีหรือเปล่าครับ เราจะประกาศศึกเหมือนกับรามเกียรติ์ก่อนไหมครับ นี่อย่าเอานิยายอะไรมาพูดสิ ทุกคนตามกันทันหรือเปล่าครับ เราพวกเราด้วยสิ พวกเราเป็นผู้หญิงนะ ใช่ รอแม่ด้วยลูก ครับครับครับ งั้น เราว่านะ เรามาประชุมแผนกันแถวนี้ก่อนดีกว่า ตอนนี้ตอนกลางคืน อาจจะยังไม่มีใครตื่นก็ได้นะ แต่แวมไพร์นอนตอนกลางล่ากินตอนกลางคืนตื่นกลางนอนตอนกลางวันนะลูก ไม่เป็นไรครับ งั้นพวกเรามาประชุมแผนกันดีกว่านะ
เฮ้ยอยากเจอเธอจังเลยเฮ้ยอยากเจอเธอ อยากเจอเธอจังเลยนะแกรม เมื่อไหร่เราจะได้รักกันสักทีเฮ้ยแต่ถ้าเกิดเรารักกัน ยังไงก็ต้องมีฝ่ายหนึ่งถูกทำร้ายอยู่ดี แวมไพร์กับมนุษย์ มันเข้ากันไม่ได้ รวมถึงนักล่าแวมไพร์ด้วย <laughs> ถ้าจะเป็นคนละชั้นกันเลยด้วยซ้ำ เฮ้ เสียงอะไรอะดูหน่อยดีกว่า เฮ้ มีเสียงอะไรนะ มีใครเข้ามาหรือเปล่านะ เฮ้ย กลุ่มอะไรอะเฮ้อืม ใส่หมวกสูงๆ มองไม่ชัดอะเฮ้ยต้องไปดูใกล้ๆซะแล้ว แต่ถ้าเกิดเป็นนักล่าแวมไพร์ล่ะทำไง ไม่เป็นไรนะ ดีสู้เสือไว้ก่อน อืม เดี๋ยวนะ ปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวนะ เฮ้ นั่นมัน นักล่าแวมไพร์ตายแล้ว ฉัน ฉันต้องรีบไป รีบไปบอกแม่ แล้วก็คนอื่นๆ นี่บุกมาเข้ามาในถึงขนาดนี้เลยเหรอ เอ๊ะ แต่เดี๋ยวนะ ในกลุ่ม กลุ่มนักล่าแวมไพร์ก็ต้องมีเกมสิ แต่แต่ไม่ได้ แต่ เรา เราต้องเลือกแม่ ใช่ใช่เราต้องเลือกแม่ ต้องรีบไปบอกทุกคนให้รู้เรื่องนี้